สวัสดีค่ะ พวกเรามาสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ก็จะมีเราสามคนนะคะ ดิฉันนางสาวพรณิชาดอกเทียน นายภากรชูกำลัง แล้วก็นายอภิสิทธิ์ศรีสุขนะคะ จากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คำถามแรกที่จะถามคุณครูนะคะ ก็คือ งานประกันคุณภาพการศึกษาสำคัญกับการจัดการศึกษาในสถานศึกษาของคุณครูอย่างไรคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะสำหรับงานประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยเอ่อมันระบุไว้ในพรบการศึกษาแห่งชาติอยู่แล้วนะคะว่าในทุกโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษาแล้วก็เอ่อตรวจสอบการจัดคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าในแง่ของความสัมพันธ์สำคัญนะคะในโรงเรียนก็คือว่ามันเป็นกฎหมายเนาะที่เราจะต้องทำนะคะ อย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือว่า ในการประกันคุณภาพเนี่ยมันทำให้คุณครูผู้บริหารหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะในการจัดการศึกษาเนี่ย ได้ทราบว่าแนวทางในการจัดการศึกษาหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยค่ะ มัน ที่เราที่เราดำเนินการโครงการต่างๆหรือการจัดการเรียนการสอนไปเนี่ยมันบรรลุตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ซึ่งจริงๆมาตรฐานที่เราตั้งเนี่ยเราก็จะอิงตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์อย่างแรกที่เราจะเกิดขึ้นกับครูและผู้บริหารคือเราจะมีสารสนเทศที่เราสามารถได้รับรู้ว่าในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนของเราเนี่ย มันบรรลุตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะคะแต่สำหรับผู้เรียนเนี่ยงานประกันคุณภาพเนี่ยค่ะก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าหลังจากที่เราประกันคุณภาพไปแล้วเนี่ยเรา เราทราบแล้วว่าในการจัดการเรียนการสอนแบบเนี้ยมันบรรลุตามเป้าหมายไหมอะค่ะ เพราะฉะนั้นผู้เรียนจะได้รับประโยชน์คือครูก็จะต้องมีการแก้ไข นะคะว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าก็ต้องปรับรูปแบบกิจกรรมโครงการต่างๆรวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนเนี่ยให้มันเป็นไปตามมาตรฐานเพราะฉะนั้นผู้เรียนก็จะได้รับการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน ตามที่โรงเรียนได้ระบุไว้ค่ะ
ครับผม อ่า คำถามข้อต่อมาครับ มีหลักการหรือแนวคิดใดที่โรงเรียนรัตนาธิเบศร์นำมาใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาครับ
ก็สำหรับหลักการนะคะกลไกในการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนรัตนาธิเบศร์เนี่ยก็น่าจะใช้โมเดลที่ยอดฮิตมากๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการประเมินและการดำเนินการโครงการต่างๆก็คือ พี ดี ซี เอ ค่ะ นะคะซึ่ง พี ดี ซี เอ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นวงจรคุณภาพเนาะที่ในทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ยค่ะเขาก็ค่อนข้างจะใช้กันนอกจากจะมีโมเดลเป็นของตัวเองที่เสริมเข้ามานะคะแต่การประกันคุณภาพเนี่ยค่ะก็ยังคงเป็น พี ดี ซี เอ นะคะก็คือ Plan Do Check Act เนาะโดยในขั้นตอนต่างๆเนี่ยค่ะหนึ่งแหละในการประกันคุณภาพเนี่ยมันมีขั้นตอนต่างๆที่เขาเรียงไว้แล้วอย่างเช่นการกำหนดมาตรฐานนะคะการดำเนินการตามมาตรฐานการเขียนโครงการนะคะแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนแผนปฏิบัติการประจำประจำปีนะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเพื่อที่จะบรรลุแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้มีมาตรฐานหรือการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยได้มีมาตรฐานตามที่เราตั้งไว้อันนี้ก็จะเป็นขั้นแผนนะคะหลังจากที่เราแผนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบของแผนปฏิบัติงานเนาะแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนะคะแล้วก็หลังจากที่เราออกแบบมาแล้วเนี่ยนะคะภายใต้แผนพวกนี้มันก็จะมีโครงการแล้วก็กิจกรรมย่อยต่างๆนะคะขั้นตอนที่สองเนี่ยดูของเราเนี่ยเราก็จะปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้มันก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมช่วงเวลางบประมาณที่ต้องใช้ผลที่คาดว่าจะได้รับอะไรเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นดูหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ พี ดี ซี เอ เอ เดี๋ยวก่อนนะ พี ดี ซี นะคะก็คือเช็คเนาะเวลาเช็คเนี่ยค่ะก็เช็คง่ายๆค่ะตามว่าสมมติเราตั้งวัตถุประสงค์ไปแล้วว่าเนี่ยเราอยากให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถในด้านการสื่อสารนะคะภาษาภาษาอังกฤษเนี้ยค่ะตัวอย่างมาตรฐานเนาะเราก็จัดกิจกรรมไปแล้วเราก็มาเช็คว่าภายใต้กิจกรรมที่เราจัดที่เราคิดว่ามันจะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเขามีความสามารถในด้านการสื่อสารทางภาษาอังกฤษเนี่ยกิจกรรมนี้บรรบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นเช็คนะคะต่อไปขั้น action นะคะ action เนี่ยจะเป็นการสะท้อนกลับว่าพอเราเช็คผลเรียบร้อยแล้วว่าอ่ะผลมันออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเราก็ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยกัน action ว่าปัจจัยหรือเหตุผลใดข้อดีข้อเสียในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราควรพัฒนาอะไรอีกบ้างแล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยนะคะตามตัวชี้วัดหรือเป้าหมายของโครงการต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะมานั่ง action กันว่าตรงไหนเงินมันไม่พอหรือเปล่าหรือว่าบุคลากรมันไม่พอหรือว่ากิจกรรมช่วงเวลาที่เราจัดเนี่ยมันไม่พอใช่ค่ะก็จะเป็น พี ดี ซี เอ ค่ะในระดับเอ่อตั้งแต่โครงการเล็กๆไปจนถึงการประกันคุณภาพใหญ่ค่ะใช่ประมาณนี้ค่ะ
ข้อต่อไปนะครับก็คือ มีการเตรียมตัวอย่างไรครับ เพื่อรอรับการประเมินประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกครับ
อ่ะ ก็ สำหรับการประกันคุณภาพเนี่ยค่ะอย่างแรกเลยก็คือ เราเนี่ยจะต้องให้ความรู้กับคุณครูในโรงเรียนนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับครูในโรงเรียนว่าการประกันคุณภาพเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เราทุกคนจะต้องทำนะคะอย่างแรกเลยอันนี้คือเตรียมความพร้อมซึ่งจริงๆโรงเรียนรัตนทิเบศเนี่ยใช้คำว่าการประกันคุณภาพเนี่ยเป็นรูทีนมากที่เรารู้อยู่แล้วว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำเราจะต้องดำเนินการนะคะไม่ได้แบบ พอมันเป็นรูทีนนะคะเวลาเวลาเราทำเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยดูไม่ได้เป็นงานงานที่มันเสริมเข้ามาหรือว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะทีเนี้ยการการเตรียมตัวเนี่ยเพื่อจะรับเอาการประกันคุณภาพภายในก่อนเนาะนะคะการเตรียมตัวเนี่ยในการที่เราจะประกันคุณภาพภายในเนี่ยก็คือการเก็บรวบรวมในในในตอนท้ายเนี่ยเราก็จะประเมินกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะเซตเรามีปฏิทินในการดำเนินงานไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเสร็จสิ้นในกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ คนที่เป็นเจ้าของงานต่างๆเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลให้กับเราเลยทีมประกันเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะเอ่อสะดวกมากในการเก็บข้อมูลนะคะเราแค่ไปเอาข้อมูลจากเขามาเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือว่าในทุกๆกิจกรรมย่อยเนี่ยเขาจะสรุปไว้ให้เนี่ยคือการเตรียมตัวเป็นการเตรียมข้อมูลเพื่อที่ว่าพอปลายเทอมอ่ะเรามาประกันคุณภาพมาตรวจสอบการจัดการศึกษาในปีนี้แล้วเนี่ยมันก็ มันก็จะมีข้อมูลเนี่ยที่ที่ที่เขาเตรียมไว้แล้วนะคะทีเนี้ยพอเวลาถึงเวลาวันที่เราจะสิ้นเทอมจริงๆเนี่ยค่ะในการประกันจริงๆเนี่ย ครูทุกคนรู้หน้าที่อยู่แล้วครูทุกคนมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในในการเตรียมตัวเราเราเตรียมมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อ่าก็คือเตรียมข้อมูลเตรียมผลเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาอยู่แล้วพอถึงเวลาเนี่ยปลายปลายเทอมเนี่ยเราประกันคุณภาพกันเนี่ยก็จะเป็นแค่การรวบรวมข้อมูลให้เหมือนมารวมจากที่มันแยกๆอยู่อะค่ะก็ให้มันรวมมาเป็นก้อนเดียวกันตามมาตรฐานคือตอนแรกเราอาจจะแยกว่าอย่างเช่นถ้าเรื่องของการยกตัวอย่างเหมือนเดิมคือการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี้ย มันอาจจะหนึ่งอยู่ในกลุ่มงานวิชาการสองอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษต่างคนต่างมีข้อมูลเนี่ยในโครงการของตัวเองจะเดินเดินไปตามไปตามปฏิทินงานของตัวเองทีเนี้ยพอทุกคนสรุปข้อมูลรอไว้อะค่ะ สิ้นเทอมอะพอเราประกันกันจริงๆอะเราก็แค่เดินไปวิชาการขอข้อมูลเราไปกลุ่มสาระก็คือเหมือนเราเอาก้อนที่เราแยกๆไว้เนี่ยนะคะก้อนใช้คำว่าก้อน <laughs> มามารวมกันนะคะงานที่เราแยกๆไว้เนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมารวมกันเป็นส่วนเดียว ทีเนี้ยพอนำไปสู่การประกันคุณภาพภายนอกเนาะ งานประกันคุณภาพภายนอกในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นโชคดี ไม่รู้เป็นโชคดีหรือไม่ดีนะคะ ที่ การประกันเนี่ยมันเป็นการประเมินจาก เอส เอ อาร์ ซา ที่เราเขียนก็คือรายงานการพัฒนาคุณภาพในแต่ละปี ด้วยความที่โรงเรียนรัตนทิเบศเนี่ยจัดทำรายงานการประกันคุณภาพในทุกๆปีอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่โรงเรียนรัตนทิเบศหรอกค่ะ โรงเรียนทุกโรงเรียนต้องส่งสปทอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอเราประกันคุณภาพภายในอ่ะ เป็นประจำทุกปี เป็นประจำทุกปีตามปฏิทินเนี่ยค่ะ พอเวลามาประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ย เราอ่ะแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าเรามีข้อมูลตัวเนี้ยที่เก็บเป็นทุกปีทุกปีอยู่แล้ว อันเนี้ยเป็นความโชคดีที่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ อ่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะเขาประเมินจาก เอส เอ อาร์ แล้วก็ไม่ได้มา onsite ที่โรงเรียนนะคะ เราก็เลย ด้วยความที่ส่งรายงานเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว เขาก็ประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ยจากรายงานการประเมินของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่ามี onsite เนี่ย เราก็วางแผนใจหนึ่งอะเราก็เข้าใจว่าในการประเมินอะผู้ประเมินไม่ได้มาอยู่โรงเรียนกับเราทุกวัน เขาก็ไม่รู้เนาะว่าโรงเรียนเราทำจริงไหมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นธรรมดาที่เราเนี่ยจะต้อง ให้นำเสนอข้อมูลกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากรายงานประจำปีแล้วอะค่ะ ในแต่ละมาตรฐานเนี่ยนะคะ ในแต่ละมาตรฐานเนี่ยของ ของการประกันคุณภาพอะค่ะ เราจะทำเป็นแฟ้มอะเตรียมมาอยู่แล้วในแต่ละพศว่าหนึ่ง เอ่อเราตั้งเป้าไว้ว่ายังไงสองเรามีกระบวนการอะไรบ้าง ที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายและสามเราประเมินผลยังไงว่าตอนนี้มันประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นก็สรุปโดยรวมก็คือว่าสำหรับการเตรียมตัวของเรียนรัตนทิเบศไม่ว่าจะเป็นเอ่อ การประเมินคุณภาพภายในนะคะ กับการประเมินการประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ยคือเราทำเราสร้างความเข้าใจกับคุณครูแล้วทำให้มันเป็นรูทีนอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบเหมือนเป็นการเตรียมตัวไปในตัว แล้วก็พร้อมที่จะรับการประเมินไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าภายนอกใช่ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมต่อมานะครับก็การประกันคุณภาพการศึกษาจะช่วยให้สถานศึกษาดีขึ้นมากน้อยเพียงใดครับ
คิดว่าเป็นข้อดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อดีมากๆสำหรับโรงเรียนที่ที่ใจกว้างและยอมรับข้อผิดพลาดของของของตัวเองเนาะบางทีการประเมินเนี่ยค่ะ มันจะมีการประกันคุณภาพเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันมีความ bias อยู่ในการประเมินภายใน เพราะว่าผู้ที่ประเมินภายในเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารที่โรงเรียนที่รู้บริบทของงานดี แล้วก็แต่สำหรับรัตนทิเบศเนี่ยจะมีการเชิญกรรมการที่เป็นผู้ทรงที่มีความรู้ทางด้านการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ยมาด้วยหนึ่งท่านนะคะ เพื่อลดความ bias ในส่วนนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดกว้างแล้วประเมินกันตามสภาพจริง เอ่อแล้วยอมรับข้อข้อบกพร่องอะค่ะ ในการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งเช่นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามันไม่จัดแน่นอนว่าประสิทธิภาพหลายๆอย่างในหลายๆด้านเนี่ยเราในเมื่อเราตั้งเป้าอย่างเช่นอยากให้เด็กแสดงออกด้านนู้นด้านนี้ในเมื่อโควิดมันมันมาแล้วมันไม่ได้เงี้ยค่ะเราก็ต้องยอมรับให้ได้ถ้าเกิดสำหรับโรงเรียนที่ยอมรับได้อะค่ะมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วว่าในเมื่อมันมีปัญหาเนี่ยแต่เรายอมรับว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมันก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันการประกันคุณภาพมันก็เลยเป็นประโยชน์แล้วมันนำสู่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนในทางที่ดีถ้าเรายอมรับข้อบกพร่องแล้วก็ประเมินแบบไม่ไบแอสก็คือประเมินตามความเป็นจริงมันก็นำไปสู่การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านผู้เรียนด้านการบริหารจัดการรวมไปถึงด้านการจัดการเรียนการสอนทั้งสามด้านตามมาตรฐานของการศึกษาแห่งชาติใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับผมงานประกันคุณภาพการศึกษาทำให้คุณครูงานเยอะขึ้นหรือไม่ครับ
อ่า คือจริงๆเนาะก็ก็เข้าใจได้นะคะว่างานประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เราต้องทำแต่ถามว่ามันทำให้คุณครูงานเยอะขึ้นไหมใช่ค่ะมันนอกเหนือไปจากการจัดการเรียนการสอนเพราะว่ามาตรฐานในการประกันคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องการจัดการเรียนการสอนเท่านั้นไม่ได้ตรวจสอบแค่ว่าเราเขียนแผนหรือเปล่าไม่อะไรอย่างนี้พวกนี้มันเป็นรูทีนเราอยู่แล้ว แต่ในบางครั้งอะค่ะมันเราใช้คำว่ามันเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ไม่เข้าใจ เพราะว่าหลายครั้งผู้ประเมินอ่ะ เขาไม่ใช่คนในโรงเรียนใช่ไหมคะเขาไม่ใช่คนในโรงเรียนเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าอ่ะคุณทำจริงไหมนะคะเหมือนย้อนกลับไปคำพูดเดิมนะคุณทำจริงหรือเปล่าอ่ะที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคุณจัดกิจกรรมนี้จริงหรือเปล่าหรือไม่จริงยังไงนะคะ สิ่งที่มันจะเพิ่มเข้ามาก็คงเป็นเรื่องของการจัดทำสารสนเทศเพื่อตอบโจทย์แต่ละมาตรฐานอันนี้ครูทำเพิ่มอยู่แล้วเพราะปกติเราก็คงไม่ได้ไม่ได้มารวมจัดเป็นแฟ้มนะคะไม่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำแฟ้มว่านักเรียนเนี่ยจะจะมีผล จะมีผล อย่างเช่นการสื่อสารด้านภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยว่าปกติอะเราก็เราก็ทำนั่นแหละแล้วเราก็ตีออกมาเป็นเออผลสัมฤทธิ์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่มันมีข้อมูลหลายด้านเพราะฉะนั้นในในการที่มีการประกันคุณภาพเราไปถึงพูดถึงปลายทางตอนที่เขามาประเมินที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะมีขั้นตอนหนึ่งที่อาจจะเพิ่มเข้ามาแต่คิดว่าไม่ได้หนักหนาสำหรับครูเพราะว่าทำทำทำกันอยู่แล้วก็คือการที่เอางานแต่ละฝ่ายที่พูดให้ฟังอะค่ะมันมารวมเนาะแล้วก็ทำแล้วก็จัดทำนะคะในการนำเสนอรูปแบบการนำเสนอที่ที่ทำให้ผู้ประเมินเนี่ยเข้าใจกระชับแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดอย่างเช่นถ้ามันเพิ่มเข้ามาอ่ะหนึ่งแฟ้มประจำมาตรฐานสองวิดีโอประมวลผลว่าในแต่ละมาตรฐานเนี่ยเรามีผลยังไงอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนที่งานประกันเนี่ยจะต้องทำเพิ่มแต่แต่ว่าพอข้อมูลเขาเก็บมาทั้งทั้งเทอมอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นในแง่ของสารสนเทศเนี่ยดูว่ามันไม่ได้เป็นงานที่เพิ่มเติมแต่งานที่มันเพิ่มเข้ามาหรือเพิ่ม จะใช้คำว่าภาระก็ก็ดูแรงไปเนาะที่เพิ่มเข้ามาก็คือในรูปแบบการนำเสนอมากกว่าค่ะที่ที่เราจะต้องทำเพิ่มไปไปจากรูทีนของเราอย่างเช่นอะทำวิดีโอเพิ่มนะอ่าผู้อำนวยการบอกว่าเอ้ยถ้าจะให้ชัดเจนเราทำแฟ้มแยกตามมาตรฐานซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่รูทีนแล้วแต่ว่าเราสามารถทำได้โดยการเอาครูที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเพื่อจัดทำแฟ้มอันนี้นะคะหรือเป็นวิดีโอหรือเป็น PowerPoint อะไรเงี้ยค่ะในส่วนนี้มากกว่าที่มันเพิ่มเติมเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่เราเก็บเป็นปัจจุบันอยู่แล้วอะค่ะในขั้นตอนนั้นนะมันไม่ได้เป็นภาระที่หนักหนาเกินไปสำหรับโรงเรียนค่ะในความคิดนะคะ <chuckles> ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกผมทางทีมงานก็มีคำถามเพียงเท่านี้ครับอาจารย์มีส่วนที่อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนบ้างไหมครับผม
ก็เออจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเพิ่มเติมอะไรอะนะคะแต่ว่าอันนี้น้องเรียนวิชาอะไรอันนี้เราพูดเป็นกันเองได้ใช่ไหม <chuckles> เดี๋ยวไปตัดเอาเนาะเรียนวิชาอะไรอะอันเนี้ย
เป็นชื่อวิชา ชื่อวิชาอี
อีคิวเอ็มครับ
คิว เอ็ม ครับ
อืมโอเคค่ะคืออย่างหนึ่งเนาะที่เราเราเคยเจอปัญหาในแต่ละโรงเรียนเนาะจะเล่าให้ฟังว่าเออบางโรงเรียนเนี่ยค่ะเขามองว่างานประกันคุณภาพอย่างที่เราบอกอะมันมันเป็นมันเหมือนการประเมินโครงการทั่วไปอะที่ที่ที่เราว่ากันว่าเนาะการเป็นคุณครูแล้วมันแชร์บ่อยมากว่าเอออยากให้คุณครูสู่ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบทำโครงการต่างๆโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้โรงเรียนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรกอะถ้าเกิดเราจะทำให้งานประกันคุณภาพในโรงเรียนน่ะมันเป็นรูทีนแล้วคุณครูยอมรับได้เราต้องทำความเข้าใจกับคุณครูก่อนว่างานประกันคุณภาพมันไม่ใช่งานเพิ่มเติมแต่มันเป็นงานที่เราต้องทำเหมือนกับการจัดการเรียนการสอนอืมอย่างแรกเนาะที่จะทำให้งานประกันคุณภาพเนี่ยมันสำเร็จพี่ก็โชคดีที่โรงเรียนเนี้ยมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรอ่ะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกครูทุกคนรู้ว่างานประกันคุณภาพคืองานที่สำคัญ ไม่ใช่งานที่จะสร้างผลงานให้กับโรงเรียนเนาะอย่างที่สองคือที่ที่จะทำให้งานประกันคุณภาพมันได้ผลจริงๆคือการการที่ครูทุกคนผู้บริหารอะไรเงี้ยต้องเปิดใจกว้างว่าถ้าปีเนี้ยผลการประเมินของเราอ่ะเออมันไม่ดีอ่ะ เราอะไม่ต้องไปเมคไม่ต้องไปแบบเราต้องยอมรับอะและไม่ต้องทำให้มันดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราถ้าเราไปชอบตัวเลขสูงๆผลการประเมินดีๆอะมันจะไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาเพราะปัจจุบันเนี้ยมุมมองในการประเมินอะพี่ว่ามันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนอะเราประเออแต่เมื่อก่อนการประกันคุณภาพโหดมากเลยนะคือเขาประกันเพื่อบอกว่าโรงเรียนตกหรือไม่ตกอืม แนวคิดแบบนั้นนะมันทำให้การประกันคุณภาพเป็นงานที่แบบน่าขนลุกมากเออคือแบบสมัยก่อนคือแบบ เขาประเมินไม่ผ่านพี่เคยไปงานงานเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยโรงเรียนรัตนทิเบศรมีเครื่องมือมีอะไรไหมคะต้องทำอะไรอ่ะที่ทำให้โรงเรียนประเมินผ่านแต่รูปแบบการประเมินสมัยเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นการประเมินเพื่อพัฒนา อืมมาพอมันเป็นการประเมินเพื่อพัฒนามันจะไม่มีการผู้ประเมินอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่จะมาบอกว่าโรงเรียนเนี้ยตกไม่ได้มาตรฐานแต่ผู้ประเมินสิ่งที่ผู้ประเมินต้องให้อ่ะนอกจากการจัดอะนอกจากการจัดเมนการตัดสินใจอ่ะเขาต้องให้ข้อเสนอแนะ อ่าเราต้องทำยังไงอ่ะโรงเรียนเราเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงอันเนี้ยดีแล้วก็การประเมินสมัยเนี้ยที่ชอบอีกอันหนึ่งคือ ที่เขาให้เราสร้างมาตรฐานด้วยตัวเองอ่ะคือเขามีมาตรฐานกลางมาให้ใช่ไหมแล้วให้เราอ่ะเอาตัวชี้วัดตัวเองอย่างเช่นนักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร โรงเรียนพี่ก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยเขาก็ให้เราตั้งเองเลยว่าเราก็มีภาษาจีนภาษาไทยอย่างเงี้ยมันทำให้คือโรงเรียนทุกโรงเรียนไม่เหมือนกันผลผลิตไม่เหมือนกันแนวทางการจัดการเรียนการสอนมีจุดเน้นที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาให้เราสร้างตัวชี้วัดด้วยตัวเองอ่ะมันก็เลยทำให้ มันไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดอันเดียวอ่ะมาวัดมาตรฐานโรงเรียนทุกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ทำให้การประเมินสมัยเนี้ยมันมันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะฝากน้องๆไปว่าเอออย่าอย่าอย่าแบบ สมมติว่าได้ไปทำงานในโรงเรียนแล้วอะค่ะเออการประเมินเนี่ยเราเราในสมัยเนี้ยเราเราไม่ต้องไปกลัวแบบโอ้จะต้องตกอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ถามว่าก็ยังมีคนคิดอย่างนี้มันก็มีนะ เออนั่นแหละแต่ว่ามองว่าถ้าการประเมินอะถ้าเราอยากพัฒนาจริงๆอะเราต้องยอมรับผลอืมแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเราได้ไปเป็นผู้ประเมินอย่างเงี้ยค่ะก็เช่นเดียวกันมากกว่ามากกว่าการที่เราจะแบบไปบอกเขาว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราอะควรให้ข้อเสนอแนะเขากลับมาด้วย แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะคะมาเรียนครูก็จะต้องเหนื่อยมาก <laughs> นะคะเหนื่อยมากแล้วก็งานประกันก็เป็นงานหนึ่งที่เราต้องใช้คำว่ามันนอกเหนือจากการสอนแหละถึงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นกฎหมายที่เราต้องทำอะไรเงี้ยค่ะแต่มันจะนอกเหนือจากการสอนเพราะฉะนั้นเวลามาอ่า เป็นครูจริงๆเนี่ยก็อยากให้เปิดใจรับงานประกันมาด้วยเนาะพี่นี่ก็คือแบบใหม่ๆเลยไม่ได้แบบว่าทำมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับงานประกันแรกๆก็รู้สึกไม่เข้าใจกับงานนี้เหมือนกันแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ไปทำงานในโรงเรียนเนาะก็ในฐานะที่พี่แบบทำงานประกันอะไรเงี้ยก็อยากจะบอก อ่าทำความเข้าใจกับพวกเราด้วยว่าเอองานประกันอ่ะมัน มันไม่ใช่นอกเหนือจากการเรียนการสอนหรือมันไม่ใช่งานที่เพิ่มภาระให้ครูนะเออถ้าวันหนึ่งได้เป็นครูจริงๆก็อย่าแอนตี้งานประกันนะคะ <laughs> ให้ให้ความช่วยเหลือคุณครูที่ที่ทำงานประกันคุณภาพด้วยเนาะเพื่อพัฒนาโรงเรียนของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงถ้าเราพัฒนาเด็กของเราแหละสุดท้ายมาลงสู่ที่ตัวเด็กแหละค่ะทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่า อาจจะไม่เราเราไม่ได้เป็นนางฟ้าไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เขายกย่องอะไรหรอกเป็นครูนะคะแต่สุดท้ายแล้วว่านั่นคืองานของเรานักเรียนคืองานของเราว่านั้นเนี่ยก็การประกันคุณภาพเนี่ยก็จะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนของเราได้สุดท้ายพอเขาประสบผลสำเร็จอะค่ะ มันก็คือความภูมิใจของเราที่สุดแหละอย่างเพลงที่เขาบอกอะไรความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครูนั่นแหละจริงๆเธอในวันที่เธอไปเป็นครูแล้วเธอเห็นเด็กคนหนึ่งเขาประสบผลสำเร็จในชีวิตอะเออแล้วแหละเรานั่นแหละคือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดเพราะเราก็ไม่คิดว่าเกิดมาเราจะสามารถแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นทำให้คนประสบผลสำเร็จได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีวันหลังมีอะไรอีกก็ยินดีนะคะ งานประกันรัตนาธิเบศร์ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยเมื่อวานนะคะ คือแบบยังไม่ได้จดหมายจริงๆ แล้วพี่มีงานที่แบบต้องไปต่างโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทีมงานนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์สศิธรการหลงมากนะครับสำหรับข้อมูลการประกันคุณภาพการศึกษา ที่ทำให้พวกเราได้รู้ข้อมูลของโรงเรียนรัตนาธิเบศร์มากขึ้นครับผมเพื่อให้พวกเรานำข้อมูลความรู้เนี่ยไปปรับใช้งานของเราครับผมสำหรับวันนี้ทางทีมงานขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ